พุทธแท้คืออะไร เข้าใจอย่างไรจึงจะเข้าถึงธรรมของพระพุทธเจ้าได้ พุทธแท้คืออะไร พุทธแท้ไม่ได้หมายถึงแค่บุคคลผู้ชื่อพระพุทธเจ้าเท่านั้น แต่หมายถึงธรรมชาติแห่งความตื่นรู้ ที่เกิดจากการเข้าใจสัจธรรมตามความเป็นจริง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในคุตตกนิกายธรรมบทว่า ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเรา การเห็นธรรมจึงคือการเข้าถึงพุทธะแท้ คือรู้แจ้งเห็นจริงตามหลักอริยสัจสี่ รู้ทุกข์ รู้เหตุแห่งทุกข์ รู้ความดับทุกข์ และรู้หนทางแห่งความดับทุกข์ พุทธแท้คือผู้ตื่นจากความหลง ผู้รู้ตามความจริง ผู้เบิกบานจากพันธนาการแห่งความยึดมั่นถือมั่น หากใครเดินตามทางนี้จนพ้นทุกข์ได้ แม้นยังมีชีวิตอยู่ก็เรียกว่าเข้าถึงพุทธแท้ การเข้าถึงพุทธแท้ต้องบวชหรือเป็นพระเท่านั้นหรือไม่ พระพุทธเจ้าไม่ได้จำกัดว่าเฉพาะผู้บวชเท่านั้น จึงจะเข้าถึงพุทธะได้ ในอังคุตตรนิกายทศกนิบาต พระองค์ตรัสถึงอุบาสกอุบาสิกาหลายท่านว่า แม้นยังครองเรือนแต่มีศีล มีสติ และปฏิบัติตามทางอริยมรรคมีองค์แปดอย่างมั่นคง ก็อาจบรรลุธรรมขั้นสูงสุดได้ พุทธแท้ไม่เกี่ยวกับเพศ วัย หรือสถานะทางโลก แต่เกี่ยวกับความรู้แจ้งในสัจธรรม และการประพฤติตนให้พ้นทุกข์ ดังนั้น ฆราวาสที่ตั้งมั่นในศีล สมาธิ ปัญญา จะละอกุศลกรรม ย่อมเดินสู่ทางเดียวกับพระพุทธเจ้าได้เช่นกัน สิ่งใดคือหัวใจของพุทธแท้ หัวใจของพุทธแท้คืออริยสัจสี่ และอริยมรรคมีองค์แปด พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ไม่ว่าผู้ใดก็ตาม เมื่อใดเห็นอริยสัจ เมื่อนั้นย่อมเห็นเราตถาคต จากสังยุตตนิกายมัคควรรค อริยสัจสี่คือ 1. ทุกข์ ความจริงของชีวิตที่มีความไม่สมหวัง ปรวนแปร เป็นอนิจจัง 2. สมุทัย เหตุแห่งทุกข์คือตัณหา 3. นิโรธ ความดับทุกข์ 4. มรรค ทางแห่งความดับทุกข์ได้แก่ อริยมรรคมีองค์ 8 ผู้ที่รู้แจ้งและดำเนินตามเส้นทางนี้ จึงเป็นผู้เข้าถึงพุทธแท้อย่างแท้จริง ไม่ใช่เพียงแค่การกราบไหว้หรือศรัทธาตามคำบอก พุทธแท้กับพิธีกรรมในศาสนาเกี่ยวข้องกันหรือไม่ พิธีกรรมเช่นการสวดมนต์ การกราบไหว้ การทำบุญ ตักบาตร เป็นเพียงเครื่องมือเพื่อช่วยเตือนสติให้ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย แต่ไม่ใช่แก่นแท้ของพระพุทธศาสนา พุทธแท้คือการเปลี่ยนแปลงที่จิต ไม่ใช่แค่รูปแบบภายนอก พระพุทธเจ้าตรัสในอิติวุตตกะว่า บุคคลไม่ชื่อว่าเป็นพุทธบริษัท เพียงเพราะมีรูปเคารพ แต่ชื่อว่าเป็นพุทธบริษัทเมื่อประพฤติตนให้สมกับธรรม ดังนั้นผู้ที่ยึดมั่นในพิธีแต่ไม่เปลี่ยนพฤติกรรม และจิตใจให้หลุดพ้นจากความโลภโกรธหลง ก็ยังไม่อาจถือว่าเข้าถึงพุทธแท้ได้ ทำไมผู้คนจึงมักเข้าใจผิดเรื่องพุทธแท้ เพราะส่วนใหญ่มองพุทธศาสนาเป็นเพียงศาสนาแห่งพิธี หรือมองแค่รูปลักษณ์ของพระพุทธเจ้าเท่านั้น โดยไม่เข้าถึงธรรมคำสอนที่ลึกซึ้ง พอเจอความทุกข์ก็หาทางพึ่งภายนอก เช่น ขอพรหรือสะเดาะเคราะห์ แทนที่จะหันกลับมามองภายใน ในสังยุตตนิกายนิทานวรรค พระพุทธองค์ตรัสถึงปฏิจจสมุปบาทว่า ทุกข์มีเหตุและการดับทุกข์ก็ต้องดับที่เหตุ คำสอนนี้คือทางของพุทธแท้ คือการให้พึ่งตนเอง ไม่พึ่งโชคลาง ไม่รอปาฏิหาริย์ การเข้าใจผิดเกิดจากการไม่รู้จักพระพุทธเจ้าผ่านธรรม แต่รู้ผ่านรูปและพิธีซึ่งเป็นเพียงส่วนประกอบภายนอกเท่านั้น พุทธแท้จำเป็นต้องมีศีล สมาธิ ปัญญาครบหรือไม่ พระพุทธเจ้าทรงแสดงว่า ศีล สมาธิ ปัญญาเปรียบเสมือนรากฐานของการเป็นพุทธแท้ ไม่ใช่เพียงแค่การเข้าใจคำสอน แต่ต้องลงมือปฏิบัติอย่างครบองค์ประกอบ ในพระสูตรหนึ่ง อังคุตตรนิกายติกนิบาต พระพุทธเจ้าตรัสว่า ศีลเป็นฐาน สมาธิเป็นยอด ปัญญาเป็นผล หากขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ย่อมไม่ถึงการพ้นทุกข์ พุทธแท้จึงไม่ใช่เพียงผู้รู้ธรรม แต่คือผู้ดำรงธรรมโดยมีศีลเป็นเครื่องควบคุมกายวาจา สมาธิเป็นเครื่องระงับจิต และปัญญาเป็นแสงสว่างแห่งอริยสัจ หากขาดอย่างใดอย่างหนึ่งก็เหมือนตะเกียงที่ไม่มีไส้ หรือไม่มีน้ำมัน ไฟย่อมไม่สว่าง พุทธแท้จำเป็นต้องเป็นพระภิกษุหรือไม่ คำถามนี้มีผู้ทูลถามพระพุทธเจ้าในหลายครั้ง และพระองค์ทรงตอบอย่างชัดเจนว่า ความเป็นพุทธแท้ไม่ขึ้นอยู่กับเพศ วัย หรือเพศภาวะ แต่ขึ้นอยู่กับคุณธรรมภายใน พระองค์ตรัสว่า ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเรา สังยุตตนิกายมัคคสังยุต หมายถึง แม้นฆราวาสหากเข้าใจอริยสัจสี่ และปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ ก็ชื่อว่าเห็นธรรม และเป็นพุทธแท้ได้ พุทธแท้จึงอยู่ที่จิตใจไม่ใช่จีวร ฆราวาสที่มีจิตใจมั่นคงในศีล สมาธิ ปัญญา ก็เป็นพุทธแท้ได้เช่นเดียวกับภิกษุผู้ปฏิบัติดี พุทธแท้ควรมีท่าทีต่อความเชื่อต่างศาสนาอย่างไร พระพุทธเจ้าทรงสอนให้มีเมตตาและปัญญาต่อความเชื่ออื่น ไม่ดูหมิ่นเหยียดหยาม เพราะพุทธแท้คือผู้มีใจประเสริฐ ไม่หวั่นไหวกับสิ่งที่ตนไม่ได้เชื่อ และไม่เบียดเบียนผู้ที่เชื่อต่างกัน ในอุปริสูตร มัชฌิมนิกาย พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงธรรมแก่สาวกเชน โดยไม่โต้แย้ง แต่นำพาด้วยเหตุและผล จนผู้ฟังเกิดศรัทธาและขอเป็นอุบาสกในพระศาสนา พระแท้จึงไม่ใช่ผู้ทะเลาะเพื่อธรรม แต่เป็นผู้ส่องสว่างด้วยธรรม ให้คนอื่นเห็นโดยไม่ต้องเอาชนะ พุทธแท้ต้องไม่ยึดติดแม้กระทั่งพระพุทธเจ้าใช่หรือไม่ คำถามนี้ดูย้อนแย้ง แต่นี่คือหนึ่งในหัวใจของธรรมะที่ลึกที่สุด พระพุทธเจ้าตรัสว่า ธรรมวินัยใดเป็นไปเพื่อนำไปสู่ความหลุดพ้น ธรรมวินัยนั้นคือศาสดาของพวกเธอ แม้เราล่วงลับไปแล้ว มหาปรินิพพานสูตร ท่านไม่ได้ให้ยึดติดแม้แต่ในพระองค์ แต่ให้ใช้ธรรมะเป็นเครื่องนำทาง พุทธแท้จึงไม่ใช่ผู้ติดรูป ติดเสียง ติดคำกล่าวอ้างใดๆ หากแต่เดินบนหนทางแห่งอริยมรรคจนตนเองเห็นแจ้ง พุทธแท้จึงคือผู้เห็นธรรมด้วยตนเอง ไม่ใช่แค่เชื่อตามใช่หรือไม่ ถูกต้องที่สุด พุทธแท้ไม่ใช่ผู้สะสมคำสอนเหมือนเก็บของโบราณ แต่คือผู้ที่กลั่นกรองด้วยปัญญา แล้วปฏิบัติจนรู้แจ้งธรรมด้วยตนเอง พระองค์ตรัสว่า อย่าเพิ่งเชื่อเพียงเพราะได้ยินกันมา แต่เมื่อเห็นเองรู้เองจึงควรยึดถือว่าเป็นของจริง กาลามสูตร พุทธแท้จึงเปรียบเสมือนคนที่ดื่มน้ำเอง ไม่ใช่แค่ฟังว่าคนอื่นว่าเย็นอย่างไร เมื่อปฏิบัติด้วยตนเองย่อมรู้เองว่าทุกข์เป็นอย่างไร และความหลุดพ้นเป็นอย่างไร พุทธแท้เกี่ยวกับความไม่ยึดติดในตนว่าอย่างไร พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ตนของเรานั่นเป็นเพียงการปรุงแต่งของขันธ์ห้าอันไม่เที่ยง ไม่มีตัวตนถาวร การเห็นว่ารูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณเป็นของเรา ย่อมนำไปสู่ความทุกข์ ในอนันตลักขณสูตร สังยุตตนิกายขันธวารวรรค พระองค์ตรัสว่า สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ สิ่งนั้นไม่ควรยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเรา เป็นของเรา เป็นตัวตนของเรา พุทธแท้จึงไม่ยึดตน ไม่ถือตน และใช้ปัญญาเห็นความไม่มีแก่นสารของตัวกูอย่างแท้จริง พุทธแท้ต้องละมิจฉาทิฏฐิอย่างไร มิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิด เช่น เห็นว่าทำชั่วได้ดี เห็นว่าตายแล้วสูญ หรือเชื่อว่าความสุขอยู่ที่โลกภายนอก ในมิจฉาทิฏฐิสูตร อังคุตกะนิบาต พระพุทธเจ้าตรัสว่า มิจฉาทิฏฐิเป็นรากเหง้าของบาปอกุศลกรรมทั้งปวง การเป็นพุทธแท้จึงไม่ใช่แค่การนับถือศาสนา แต่ต้องเปลี่ยนมุมมองจากความเห็นผิดมาเป็นความเห็นถูกตามอริยมรรคมีองค์แปด โดยเฉพาะสัมมาทิฏฐิที่เป็นดวงตาแห่งธรรม พุทธแท้พิจารณาความจริงด้วยโยนิโสมนสิการอย่างไร โยนิโสมนสิการคือการใคร่ครวญอย่างถูกทาง เป็นปัญญาชนิดหนึ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นรากของกุศลกรรมทั้งหลาย อุปริปันธาตกนิบาต พุทธแท้จึงไม่เชื่อทุกสิ่งที่ได้ยินหรือเห็น แต่ใช้ปัญญาใคร่ครวญด้วยเหตุผลว่าสิ่งใดเกิดจากเหตุ สิ่งนั้นต้องดับด้วยเหตุ ไม่หลงงมงาย ไม่เชื่อเพียงเพราะคำสอนนั้นเก่าแก่ หรือมีคนสรรเสริญ หากไม่สอดคล้องกับอริยสัจธรรม ก็ไม่ควรยึดไว้ พุทธแท้มีท่าทีต่อศาสนาอื่นหรือความเชื่ออื่นอย่างไร พระพุทธเจ้ามิได้ทรงสอนให้ต่อต้านหรือดูหมิ่นศาสนาใด ทรงตรัสในสิงคารกสูตรว่า ไม่ควรพูดโจมตีผู้อื่นในศาสนาอื่น และไม่ควรยกตนเพื่อความลำเอียง พุทธแท้ย่อมมีเมตตา เห็นธรรมในใจตนเอง มากกว่าเที่ยวไปจับผิดผู้อื่น เพราะเป้าหมายของพุทธศาสนาไม่ใช่การเอาชนะใคร แต่คือการดับทุกข์ด้วยปัญญาและเมตตา พุทธแท้ไม่เพียงแต่เข้าใจธรรม แต่ต้องดำเนินธรรมด้วยใช่หรือไม่ ใช่ที่สุด พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า แม้นจะรู้ธรรมพันข้อ แต่หากไม่ปฏิบัติย่อมไม่เป็นพุทธแท้ ธรรมบทข้อ 20 ผู้เห็นพุทธแท้จึงต้องลงมือปฏิบัติ เริ่มจากศีล สมาธิ ปัญญา รู้จักฝึกจิต รู้เท่าทันกิเลส พิจารณาทุกข์ในใจ แล้วแปลความรู้ให้เป็นความหลุดพ้นจริง ไม่ใช่แค่การฟังหรือท่องจำ เพราะพุทธะที่แท้ย่อมปรากฏในใจตน ไม่ได้อยู่ในตำราหรือพระรูปภายนอก พุทธแท้เกี่ยวข้องกับการไม่ยึดมั่นแม้นในธรรมใช่หรือไม่ ใช่ แม้นธรรมะที่ถูกต้อง หากยึดมั่นผิดทางก็กลายเป็นเครื่องพันธนาการได้ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนในอิริยปริเยสนาสูตรว่าธรรมะเปรียบเหมือนแพข้ามฝั่งแล้วไม่ต้องแบกต่อไป ผู้เป็นพุทธแท้ต้องเรียนรู้ธรรมะเพื่อใช้เป็นเครื่องมือขัดเกลาจิต มิใช่ยึดถือธรรมะแบบทฤษฎีหรือนำไปโอ้อวด หากถึงจุดหนึ่งยังต้องสละแม้นความรู้เพื่อเข้าถึงความว่างแห่งนิพพาน พุทธแท้มีความกล้าหาญในการเผชิญทุกข์อย่างไร พระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่าทุกข์คือครูและความทุกข์คือประตูสู่ปัญญา ในธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ทรงสอนว่าต้องรู้จักทุกข์โดยตรง มิใช่หลีกเลี่ยง พุทธแท้จึงกล้ามองทุกข์ กล้ารับความจริง ไม่ปฏิเสธสิ่งที่ไม่พึงใจ แต่ใช้สติกับปัญญาเจาะลึกลงไปในทุกข์ เพื่อเข้าใจเหตุแห่งทุกข์ และดับทุกข์ได้จริง นี่คือความกล้าหาญของพุทธะที่แท้จริง ไม่ใช่การต่อสู้ภายนอก แต่คือการเข้าใจเผชิญตนเอง พุทธแท้ต้องมีความเพียรอย่างไม่ลดละใช่หรือไม่ ในสัจจวิภังคสูตร พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความเพียรเป็นพลังแห่งอริยบุคคล พุทธแท้ต้องมีวิริยะ อันเป็นองค์ธรรมสำคัญในการฝึกจิต มรรคมีองค์แปดจะเดินต่อได้ก็ด้วยเพียรที่มั่นคง ไม่เพียรแบบกดดัน แต่เป็นเพียรที่ประกอบด้วยสติและเมตตาต่อตนเอง ผู้ปฏิบัติตามทางสายกลางจึงรู้จักจังหวะของการเพียร ไม่เร่งเกินไป ไม่หย่อนเกินไป เดินอย่างมั่นคง ไม่หวังผลเร็ว ไม่ท้อถอยง่าย พุทธแท้เกี่ยวข้องกับความรู้แจ้งเฉพาะตนอย่างไร ในหลายพระสูตร พระพุทธเจ้าทรงย้ำว่า พุทธะมิใช่สิ่งที่สืบทอดทางสายโลหิต หรือสถาบัน แต่คือผู้ตื่น ผู้รู้ ผู้เบิกบาน ผู้ใดรู้แจ้งอริยสัจ ย่อมเป็นพุทธะในตนเอง ในกุกกุปรามสูตร พระองค์ตรัสว่า บุคคลใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเราตถาคต นั่นหมายความว่า พุทธแท้คือผู้ที่ตื่นขึ้นจากความหลับไหลทางอวิชชา เห็นธรรมด้วยใจมิใช่ด้วยตาเนื้อ พุทธแท้จึงคือการเป็นแสงสว่างให้ตนเองใช่หรือไม่ ใช่ที่สุด พระพุทธเจ้าตรัสในปริพาชกสูตร และเป็นพุทธวจนะสุดท้ายว่า ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ธรรมแลเป็นที่พึ่งแห่งตน จงยังตนให้เป็นเกาะ อย่าให้สิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเถิด พุทธแท้จึงไม่ใช่การแสวงหาภายนอก แต่คือการเป็นแสงเทียนให้ตนเอง เป็นพุทธะในใจที่รู้เท่าทันความจริง เห็นกายใจตามที่เป็นไม่หลงงมงาย ไม่ผูกลากด้วยโลกธรรม ผู้ใดที่เริ่มหยั่งลงสู่ธรรมะด้วยตน ย่อมไม่หวั่นไหวเมื่อไร้ที่พึ่งภายนอก เพราะเขามีธรรมะเป็นที่พึ่งภายในอย่างมั่นคง สรุปธรรม พุทธแท้กับความเชื่อและสิ่งลี้ลับแท้จริงคืออะไร ในโลกของความเชื่อและสิ่งลี้ลับ มนุษย์มักถามว่า ลางหรือสังหรณ์ เพื่อหาคำตอบล่วงหน้า หรือป้องกันภัยที่ยังไม่เกิดขึ้น แต่ในทางสายตาพระพุทธเจ้า ลางสังหรณ์ที่แท้ไม่ได้อยู่ในเลขเด็ดดวงชะตา หรือภาพนิมิต แต่คือการระลึกรู้ด้วยสติอย่างฉับพลัน ว่าขณะนี้กิเลสกำลังเกิด นี่ต่างหากคือสังหรณ์ที่แท้ในพุทธะ พุทธแท้คือผู้มีสัมปชัญญะ ความรู้ทั่วพร้อมในทุกย่างก้าวของชีวิต เขารู้ทันแม้กิเลสเล็กน้อยที่กำลังก่อตัว รู้ทันแม้คำพูดที่กำลังจะทำร้ายผู้อื่น รู้ทันแม้ความโลภที่มาในรูปของความหวังดี เมื่อจิตใสบริสุทธิ์ขึ้น สิ่งที่เรียกว่าลางจะเปลี่ยนเป็นญาณ คือปัญญาอันหยั่งรู้โดยไม่ต้องพึ่งโชค ความเงียบในจิตจะเปล่งเสียงแห่งธรรมออกมา และคำตอบทั้งหลายจะผุดขึ้นเองจากความเข้าใจธรรมชาติลึกซึ้ง ไม่ใช่เพราะมีเสียงลี้ลับมาเตือน แต่เพราะใจที่ตื่นแล้วย่อมรู้ล่วงหน้า ด้วยการเห็นปัจจุบันตามความจริง พุทธแท้จึงมิใช่เพียงผู้มีศรัทธาในพระพุทธเจ้า แต่คือผู้ที่มีพุทธเจ้าอยู่ในใจ มีธรรมะเป็นแสง มีสติเป็นลมหายใจ และมีปัญญาเป็นลางสังหรณ์ที่แท้ของชีวิต หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ต่อให้คนที่คุณรัก เพื่อชวนกันมาใช้ธรรมะในการใช้ชีวิต ขอทุกท่านมีสติ มีปัญญา และเดินทางธรรมอย่างมั่นคง แล้วจะเข้าถึงนิพพานได้ในสักวันหนึ่ง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สาธุ